สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม เออ กลับมาแล้วนะครับผมกับบักนัดซอยสล็อตนะครับผม เออ วันนี้ก็อยู่กันกับที่เกม เขาเรียกอะไรนะ แปะนอนปะ เออ น่าจะอย่างนั้นนะครับผม เออ เป็นอาแปะ อาแปะยิ้มหวาน เออ นอนกลางวันแบบ โหย บายใจเชีย อ่ะ อ่ะ เอาละครับทุกคนก็เหมือนเดิมครับผม สำหรับสายทุนน้อยนะครับผม เออ วันนี้ผมก็มา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ เออ เลขดี เลขเด็ด เลขดัง เออ อ่ะ ก็แน่นอนแล้วครับผม ทุนน้อยๆแบบนี้ เราก็ต้องลงเบ็ดน้อยๆไว้ก่อนนะทุกคนนะ ผมก็ลงเบ็ดละบาทนะครับผม ส่วนหมุนออโต้เนี่ยเราแบบจัดไปเลยยาวๆ เพราะว่ากว่ามันจะเข้ากว่ามันจะขึ้นก็ อืม นู่นแหละ <laughs> อ่า ก็ถือ ถือว่าเป็นปกติอะนะทุกคน อืม เบ็ดละบาท อ่า อู้ ตัววายเข้านะครับผม อู้ ห้าตัวเลยเหรอ อู้ อู้ ไหลอีก เจ็ดแม่ อู้ อืม อ่ะ เข้าก้อนโตเลยนะทุกคนนะ โอ้โห อ่า นี่ไง แปะนอน นอนของจริง นอนสบายใจเชียว โอ้โห เหมือนถ้ามานอนจังหวะที่เราเออได้อย่างเงี้ยมันก็ดีไง เออ แต่ถ้ามึงมานอนจังหวะที่กูโดนแดก อือหือ ก็ไม่ไหวนะ อืม สวยนะทุกคน เออ ให้มันได้อย่างงี้หน่อย อ่ะ รางวัลก้อนโต ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะ ทุกคนนะ ถือว่าเยอะนะครับผม สำหรับเบ็ดละบาทนะทุกคน ถือว่าเยอะนะครับ อุ้ย เหี้ยเต็มหน้ากระดาน เออ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะเนาะ ว่าเออ เบ็ดน้อยอ่ะมันก็ปั่นนานหน่อยนะ กว่าจะขึ้น เพราะว่ามันขึ้นมันก็ขึ้นทีละนิดอะทุกคน แต่มันก็อยู่ที่ค่ายด้วยนะครับผม อ่ะ อยู่ที่เกมด้วยอะไรเงี้ย แต่สำหรับผม ผมมองว่าไม่ว่าจะเกมไหนค่ายไหนก็ ก็ขึ้นยากเหมือนกัน เออ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ขึ้นนะทุกคน เออ ยกตัวอย่างวันนี้เป็นต้น อ่ะ <laughs> อืม คุณภาพอินเทอร์เน็ตวันนี้ดูท่าจะไม่ค่อยดีนะทุกคนนะ ผมว่า <laughs> อ่า ตัววายเข้าครับผม เออ เอาดิ ไหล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  อืม เสียดายนะ พี่พี่ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ไหลต่อนะ อือหือ แต่ตอนเนี้ย <laughs> อื้อหือ อินเทอร์เน็ตเนี่ยยังไงก่อน ฮัลโหล เดี๋ยวขออนุญาตนะคะผม ขออนุญาตแบบสลับเน็ตนิดนึง ไม่ใช่ว่าซวยหนักกว่าเดิมนะเนี่ย โอ้โห ฮัลโหล โอ้ย กว่าจะมาหมดอารมณ์พอดีทุกทุกคน โอ้โห อ่ะ ตัววายเข้า ยังไง อืม เข้าอีก ไล่อีก อู้ สี่ตัวเลยนะ เข้าเลย อือหือ scatter อีกทีเนี้ย มาไหม โอ้ย ถ้าจะไม่มาว่ะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ไม่เข้า scatter ไม่เป็นไรนะ แต่ว่าได้ก้อนโตมาจ้า สี่สิบห้า เออ อุ้ย นี่ถือว่าเยอะนะพี่นะ เออ สำหรับ bet ละบาทนะครับผม เพราะว่าถ้าไม่เข้าเลยอ่ะ นานกว่าเราจะได้อ่ะ อืม อ่ะ เหลือแค่สี่หมุนสุดท้ายนะ พี่ๆนะ ตอนนี้เราได้สิบสี่บาทแล้วครับผม อ่า เหลือสักกับ เหลือสองหมุนนะ เออ มาไหม มาไหม จะทิ้งทวนหรือเปล่า อืม ไหล อ่า ไม่ไหลนะทุกคนนะ อืม แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราได้มา สิบสี่ บาทนะครับผม เออ แอบเสียดายนะทุกคน เพราะว่า คือ ปั่นได้แบบว่า เอ่อ รางวัล super mega เฉยๆอย่างเงี้ย เออ เอ้ย รอบธรรมดาอย่างเงี้ย เออ เราดันได้ super mega อย่างเงี้ย เออ แต่พอเข้าฟรีจ่ายมา สิบสอง บาท โอ้โห งงนะ ตอนนี้เราก็ได้กันมา สี่ร้อยห้าสิบ แล้วนะครับพี่ อือหือ เฮ้ย ไอ้ตัวไผ่นี่มันแจกตัวเท่าไหร่อะทุกคน โอ้โห เมื่อกี้ไผ่เต็มหน้ากระดานเลยนะเมื่อกี้ แปลว่าตัวนี้มันจ่ายแพงทุกคน อืม โอ้โห เพราะผมเห็นเมื่อกี้ เออ แค่ไผ่ตัวเดียวนะ แต่ว่าเกือบเต็มหน้ากระดานน่ะ ได้มา แปดสิบ อ่ะ หมดรอบแล้วครับผม แต่ว่าเราก็ต้องไปกันต่ออะเนาะ เออ อ่ะ นี่ก็ถือว่าไวมากเลยนะครับผม เออ เราเล่นกันมาไม่กี่นาทีเองนะ แต่ว่าจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ขึ้นมา ห้าร้อย กว่าแล้วนะทุกคนนะ เออ ถือว่าไวอยู่นะทุกคน ก็เป็นอีกเกมนึงนะครับผม สำหรับสายทุนน้อยนะครับผม อ่า ทุนน้อยต้องเล่นเกมไหน ทุนน้อยต้องเล่นเกมอะไร อย่างงู้นอย่างงี้อย่างงั้น ก็ผมว่าเกมนี้ก็อาจจะเหมาะครับผม หาเกมที่มีตัวคูณเยอะๆ อืม ช่วยได้ อา เข้าฟรีอีกแล้วครับผม รอบนี้เขาจะให้เราไหมอะ เออ เพราะว่า ณ ตอน ณ ตอนนี้อะนะ เออ เล่นฟรีของเกมเนี้ย <chuckles> ยังเข้าไม่เยอะเท่าแบบ เข้ารับ อ่า ยอดโบนัสเฉยๆเลยอะ เออ โอ้โห โบนัสแตกเฉยๆ ยังเยอะกว่า <coughs> อ่า เข้า ยี่สิบหก บาทนะครับผม เออ อ่ะ ก็ยังถือว่าไม่แย่ อ่ะ เอ้ยครึ่งกระดานเลยว่ะเอ้ย scatter ลุ้น อืม เสียดายนะทุกคน อุ้ย ปลาทอง ปลาทองได้ยี่สิบกว่าบาทเองเหรอโอ้ย น่าเสียดายอ่ะ อ่ะ ได้มายี่สิบเจ็ดนะครับผมเออ เห็นไหมทุกคนพอมันมีตัวคูณเยอะๆอืมแล้วยิ่งเรามาถูกจังหวะมันแบบมันไหลไหลไหลด้วยเข้าตัวคูณตัว วายไปอีกอือหือ ก็เบ็ดน้อยก็พุ่งทะยานได้เออ อ่า ก้อนโตก็ยังคงให้เยอะอยู่นะทุกคนนะเออก็ยังคงให้เยอะกว่า free spin อยู่นะเออ เอาสิโหย อืมครึ่งกระดานเคเคครึ่งกระดานเลยอะ เจอสิบเข้าไป อุ้ยอุ้ยเจอชิง <laughs> ชิง อ่ะ วายไม่เข้าหน่อยวะอุ้ย อ่ะ อ่ะทุกคนผมขอรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับผมเอออ่ะ ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันเพราะว่า เราก็ได้ยอดได้ถึงเป้าที่เราต้องการกันแล้วนะอ่า แต่อันนี้ผมจะเล่นต่อให้เพื่อนๆพี่ๆดูดูเฉยๆนะว่า มันจะเป็นยังไงอ่ะถ้าเราแบบไปต่ออย่างเงี้ย อุ้ย scatter ว่ะมาไหม ยังไม่มาอุ้ยลุ้นได้อีก อุ้ยอย่าอุ้ย ถ้ามันไหลก็ลุ้นต่อได้ครับผมเออ มาดิเฮ้ยมาจริงว่ะ โอ้ยเย็นแม่ แต่ก็ มาจริงครับผมแต่ จะจะแจกไหมจะจะจะจ่ายไหม จะจ่ายเท่าไหร่อีกโอ้โห โอ้ยตัววายเข้าซะด้วย เท่าไหร่ครับผมอืม รอบนี้เซอร์ไพรส์ครับผมเออ รอบนี้เขาน่าจะจ่ายจริงว่ะอ่ะ รอดูหน่อย ดูเขาซะหน่อย เหลืออีกห้าหมุน นายจะแก้ตัวได้หรือเปล่าพี่แป๊ะเออ กู้ศักดิ์ศรีดิ เหลืออีกสามครั้งนะครับผม อ่าน้องปลาทองก็มา เอาดิ เอ้ย สุดท้ายครับผม ทิ้งไหม ทิ้งทวนอ้อยทิ้งนะ เออ แต่ไม่เป็นไรนะ ไม่ทิ้งก็ ก็พอได้นะพี่อะเออ ให้มาได้อย่างนี้หน่อยครับ เข้าฟรีอะ เออ บ่นๆไปงั้นแหละพี่พี่ <laughs> เข้าก็ดีเท่าไหร่แล้ว โอ้ เบ็ดแล้วป่ะ อ่ะ ก็ เฮ้ย เข้าอีกทุกคน อ่ะ บทจะเข้าก็เข้ารัวเชีย อ่า ได้สองอ่างเปาแดงว่า อ่างเปา อ่างอะไรคืออ่างเปา อ่างเปาแดงนะครับผม เออ อืม เกมนี้ผมว่าถ้ามองอีกมุมนึงเนี่ย ก็มีความเสียเปรียบเหมือนกันนะทุกคนนะ เพราะว่า อ่า อีตรงแปดคูณแปดเนี่ย อ่ะ อย่างในตัวอีบางเกมอย่างเงี้ยใช่ไหม ตัวคูณเนี่ย มันบวกเพิ่มเรื่อยๆไง นึกออกใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันจะต้องคูณแปดทุกรอบ ก็ถ้าแตกไม่เยอะก็นั่นแหละครับผม ก็เสียเปรียบนะครับผม อ่ะ รางวัลก้อนโต ห้าสิบห้าจุดสองศูนย์ นะทุกคนนะ เออ ก็เริ่มสังเกตเห็นได้ชัดแล้วว่า เกมเริ่มตึงนะครับผม แล้วก็ยอดเริ่มน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เออ ก็อย่างว่าแหละครับผม ปกติ อ่า โอ้ย เจตัวไวอีกแล้วว่ะ อุ๊ย ชิงเต็มกระดาน อุ้ย เอ๊ะ เป็นไปได้เหรอ โอ้ย ครึ่งกระดานเนี่ย ได้แค่ห้าบาทเนี่ยนะ นี่คือตัวอะไรอะ อ่ะ รางวัลก้อนโต แปดสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ อืม โหยแปะ ไม่เหนื่อยหน่อยวะ แปะนอนแจกมาชั่วโมงกว่ามั้ง โอ้โห ตัววายเข้าไปอีกครับผม อุ้ย สี่ตัวไปเลย อ่ะ เอาดิ อ่ะบางทีเราอาจจะชินกับการที่เราลงเบ็ดเยอะๆนะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะครับผมเออ อย่าลืมนะครับผมเราต้องดูทุนที่เรามีมาเป็นหลักนะครับผมเออ ในในความเป็นไปได้นะเออ โอเคครับพี่ๆครับอ่าวันนี้ผมก็ ต้องพอไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะอ่ะ ผมไม่ไปต่อดีกว่าครับผมเพราะว่า มันเริ่มตึงมือละอ่าเริ่มไม่หนุกแล้ว <laughs> โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับผมอ่า แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยเวลาที่ผมอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมเออสำหรับวันนี้สวัสดีครับ